นะครับทุกท่านนะครับ ผมเดินทางมาอยู่แถวอำเภอพยุหคีรีนะครับ ก็ มาเจอกับเจ้าแม่นะครับ เจ้าแม่เจ้าพ่อนะครับ จอมปลวกนะครับ ดูแค่ชุดท่านนะครับ สวยมากนะครับ รู้สึกว่าคนน่าจะถูกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสี่ยง CMC ดูนะครับ มันมี CMC อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าบางอันเลขก็ชัด บางอันเลขก็ไม่ชัดนะครับ เราก็ เป็นแนวทางนะครับ ผมย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ ขอท่านไปพร้อมก็เสียวสันหลังไปพร้อมเลยนะครับ เพราะอยู่ติดถนนเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองเสี่ยงดูนะครับ เจ้าที่เจ้าทางสาธุตอนนี้ก็ได้ถวายน้ำท่านไปแล้วนะครับ แล้วก็จุดธูปขออนุญาตท่านไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ลอง มาขอโชคจากท่านดูนะครับ คนน่าจะถูกเยอะนะครับสาธุ ตัวไหนมาก็ขอให้ออกตัวนั้นเด้อเจ้าแม่เอ้ยเจ้าพ่อเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งนั้นที่นี้นะครับสาธุ ไม่รู้ท่านจะให้ตัวไหนนะครับ ไม่รู้ท่านจะให้ตัวไหน ไม่รู้ท่านจะให้ตัวไหน โอ้มาเร็วนะครับ รถก็มาเร็ว อ้าว ตัวแรก ไม่มีตัวเลขนะครับศูนย์หรือเปล่านะครับ ตัวเลขไม่มีนะครับ ครั้งแรกตัวเลขไม่มี มันมีทั้งตัวเลขและไม่มีตัวเลขนะครับ เพราะมันน่าจะนานแล้วนะครับ ศูนย์ ว่างเปล่าไม่มีนะครับ ครั้งที่สอง ถูกออกตัวไหนก็ให้ออกมาเถอะเจ้าที่เจ้าทางเลย น้ำก็ถวายแล้วอากาศมันร้อนก็กินน้ำกินท่าไปเนาะ กินน้ำกินท่า อ้าว อ้าว หายไปไหนอะ CMC ผม เดี๋ยวนะครับ อ้าว ลงรูไปแล้ว เดี๋ยว ทำไมไม่เจออะ เอา โอ้ ลงช่องไม้ข้างล่าง หาไม่เจอเลย ศูนย์อีกหรือเปล่าทำไมหาไม่เจอ โอ้ยสาธุเจ้าแม่ ทำไมมัน เดี๋ยวนะครับ ผมมองหาก่อนด้านล่าง มันก็ไม่ เอ๊ะมันร่วงลงไปตรงนี้มันต้องเห็นดิ มันร่วงลงไปตรงนี้มันต้องเห็น หรือมันจะศูนย์นะครับ เอาอันใหม่นะครับ เมื่อกี้มันก็ไปอยู่นะครับ เดี๋ยวลองอันใหม่ดู สาธุ หาไม่เจอ โอ้ อภินิหาร สาธุ หนึ่ง หนึ่งนะครับ เลข 1 นะครับ มาแล้วนะครับ 1 แต่สองครั้งนั้นไม่มีตัวเลขนะครับ เพราะว่าเลขมันไม่ชัดนะครับ เอาอีกนะครับ หนึ่ง หนึ่งอะไร เอา คนก็บีบแตรไปนะครับ บีบก็บีบไปนะครับ ผมก็ขอโชคไป หนึ่งอะไรเนาะ มอไซค์มาข้างหลังผม <laughs> ใกล้นิดเดียวเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยว โอ้ รีบให้เถอะครับ รถเยอะนะครับ เจ้าแม่เจ้าพ่อ รถเยอะมาก เสียวสันหลัง เอา เอา หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอีกแล้วนะครับ หนึ่งอีกแล้ว จะออก 11 หรือเปล่า 110 หรือเปล่า เดี๋ยวขออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเจ้าแม่ สาธุ รถยิ่งเยอะอยู่ ออกเร็วๆ เลยนะ มีแต่ 10 ล้อด้วย 10 ล้อทั้งมอเตอร์ไซค์เยอะเลยนะครับ อ้าว อันนี้เลขอะไร อันนี้ 1 อีกแล้วนะครับ 13 113 นะครับ 113 โอเค ท่านให้แล้วนะครับ 113 นะครับ 113 อย่าลืมขึ้นลงนะครับ 1122 113 นะครับ 113 ว้าย สาธุเจ้าพระคุณ ลูกหลานเดินทางมาวันนี้ก็อย่าได้ทักอย่าได้ทวงลูกหลานเลย ตัวเลขที่ลูกหลานเสี่ยง เดี๋ยวเราไปลองไปส่องที่จอมปลวกของท่านอีกนะครับ เผื่อท่านใดจะเห็นเป็นนอกเหนือจากเสี่ยงเซียมซีนะครับ เซียมซีได้ 113 นะครับ 113 นะครับ 113 113 เดี๋ยวไปส่องที่จอมปลวกต่อ ดูชุดของท่านสิครับ ชุดของท่าน โอ้ เมื่อกี้ได้ 113 นะครับ เจ้าแม่จะได้ทักจะได้ทวงเด้อเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าพญาจอมปลวก เดี๋ยวเราส่องกันนะครับ ว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ โอ้ เมื่อกี้ได้ CMC ได้113ลมแรงนะครับรถมาแต่ละครั้งนี้ เอา ดูเลยนะครับเห็นเป็นตัวไหน โอ้เห็นเหมือนหน้าคนเลย โอ้ด้านนี้88นะครับ ด้านนี้88 32ชัดเลยนะครับ เห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆนะครับนี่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 เดี๋ยวมือ88นะครับนี่ โอ้ย กล้องมันโฟกัสอีกแล้ว88 89เดี๋ยวหาที่ชี้ก่อน เห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆเลขงวดนี้จะเบิ้ลจะมี8หรือเปล่า นี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ เดี๋ยวนะครับนี่8นี่ ดูที่ปลายธูปผมนะครับนี่8 8 9 8 8 8 8เลขจะเบิ้ลหรือเปล่านะครับ ว่าด้านนี้8 53ก็ชัด88ก็ชัด โอ้ท่านให้แล้วนะครับเอาน้ำมาถวายท่าน สาธุ ส่วนมากถ้าเห็นลักษณะนี้จะออกนะครับนี่88 88 889รถเขาก็ขับไปผ่านไปผ่านมาก็ อยู่ข้างทางนะครับติดถนนเลยนะครับอยู่ใกล้กับหลักกิโลด้วย โอ้ เอาท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ผมเห็น 88 นะครับ 8889 นะครับ 8889 นะครับ เห็นจริงๆนะครับ 8889 โอ้ ตะโกนเสียงดังนะครับ เดี๋ยวท่านจะว่านะครับ สาธุลูกหลานหากทำอะไรผิดพลาดไปก็อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงเจ้าพระคุณ หลานจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้ ขอให้ลูกหลานได้โชคกลับไป แฟนช่องรวยๆกันทุกท่าน โอเคนะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ บางคนอาจจะชอบคนละตัวกันนะครับ อาจจะ หรือจะชอบ 113 ที่ผมเสี่ยงเซียมซีนะครับ หรือจะชอบที่จอมปลวกนะครับ 889 นะครับ 889 นะครับ รถเยอะนะครับ รถเยอะ ผม ช่วยกันดู ช่วยกันเสี่ยง ช่วยกันเป็นแนวทางนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สาธุ ขอให้เจ้าแม่นะครับ ขอให้ลูกหลานได้โชคนะครับ วันนี้มาไกลนะครับ วันนี้มาไกล ครับ ตัวเลขที่ได้ก็ตามนั้นเลยนะครับ ตามนั้นเลย